ความโดดเด่นอยู่ที่การประกวดแฟนซี
ใช่
ปีนี้สาม
เอางี้ดีกว่าเรามาเข้าเรื่องดีกว่า
ค่ะ
ในช่วงต่อไปเป็นการโชว์ของศิลปิน แต่พี่ไม่แน่ใจว่าศิลปินที่จะมาโชว์เนี่ย
อือฮึ
จะมาเต้นระบำชาวเกาะเหมือนน้องฮายเปล่า
ดิฉันว่าคงไม่ใช่อ่ะ
นะฮะ
เราเสียเวลากันมาเยอะแล้วเราไปพบกับกลุ่มศิลปิน
ครับ
เอ เอฟ กันเลยดีกว่าค่ะเชิญค่ะ
เออปรบมือหนะครับ
สวัสดีครับ อ่าอ่า บอกกับตัวเอง เมื่อได้เจอเธออย่าไปคิดฝันอะไร เมื่อเธอและฉัน ต่างมีทางเดินห่างกันแสนไกล
แม้จะคอยย้ำเตือนกับหัวใจ อย่าอย่าไปคิดไกล แม้ระวังแล้วใจก็เพ้อไป มีเธอไม่รู้ตัว
เกิดขึ้นมาเมื่อไร เกิดเป็นรักได้ไง บอกตรงๆไม่รู้รู้แค่รักเธอ เกิดขึ้นมาได้ไง ผูกพันกันเมื่อไร บอกจริงๆไม่รู้รู้แต่หัวใจ
มันเกิดขึ้นมาเมื่อไร เกิดเป็นรักได้ไง บอกตรงๆไม่รู้ รู้แค่รักเธอ เกิดขึ้นมาได้ไง ผูกพันกันเมื่อไร บอกจริงๆไม่รู้ รู้แค่หัวใจ
หัวใจมีแต่เธอ Oh yeah yeah หัวใจมีแต่เธอ
เตรียมตัวตั้งนานฉันจะไปหาเธอเธอจะเป็นใครฉันก็ยังไม่รู้ก็แค่เราดูที่จะอาอาอาหรือเปล่า ดนตรีบรรเลงใจก็ยังคืนแกรงมีใครบางคนเอาแต่กดมือถือและเธอนั้นคือคนที่อยากจะอาอาอาคืนนี้ เธอจะไม่เงยหน้ามองดูสักทีปล่อยเราให้คิดไปไกล
อย่าทำเย็นชาแล้วไม่มองตากันอยู่แบบนี้โปรดเธอคนดีให้ฉันและเธอได้ชิดใกล หากว่าคืนนี้แยกย้ายกันไปโดยยังไม่ทันเปิดใจและทีนี้ ฉันจะอาอาอย่าทำเย็นชาและไม่มองตากันอยู่แบบนี้โปรดเธอคนดีให้ฉันและเธอได้ชิดไกลหากว่าคืนนี้แยกย้ายกันไปโดยยังไม่ทันเปิดใจและทีนี้ ฉันจะอาอาอากับใครอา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  อาอา อาอาอา อาแล้วฉันจะอาอาอากับใคร
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีนะคะ พวกเราก็เป็นตัวแทนจาก True Fantasia นะคะ Academy Fantasia นั่นเองนะคะ อยู่คู่กันกับทีวีพูมานาน เขาครบ ยี่สิบสี่ ปีแล้ว ขอให้พี่ๆทุกๆคนนะคะ มีเงินใช้ มีคนรักอ่าแน่แล้วก็หน้าตาดีขึ้นทุกๆท่านเลยนะคะ รวมถึงผู้อ่านและผู้ชมทุกคนของทีวีพูด้วยค่ะ วันนี้พวกเราดีใจมากนะคะ ที่มาเป็นหนึ่งในโชว์ดีๆ และแสดงความยินดีกับทีวีพูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับศิลปิน เอ เอฟ ทุกท่านด้วยค่ะ
ครับผมก็เป็นศิลปินที่ทุกท่านชื่นชอบ แล้วก็เป็น
ก็อยากจะขออวยพรให้ทีวีพูนะครับ มีความสุขแล้วก็เป็นสื่อที่อยู่คู่กับประเทศไทยและเป็นสื่อดีๆอย่างนี้ตลอดไปนะครับ ผมก็ขอให้รวยๆนะครับ แล้วก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับ